ตำนานแม่น้ำแห่งแสง กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านกลางหุบเขา มีแม่น้ำสายหนึ่งที่ส่องแสงระยิบระยับยามค่ำคืน ผู้คนเชื่อว่าแม่น้ำสายนี้เป็นของขวัญจากเทพธิดาแห่งแสง ผู้มอบให้เพื่อช่วยชาวบ้านที่ประสบภัยแล้ง คืนหนึ่ง หญิงสาวชาวบ้านผู้มีจิตใจดี ชื่อลิ้นจี ได้ออกมาเดินเล่นยามค่ำคืนแถวแม่น้ำ เพื่อดูความงดงามของหมู่บ้าน ทันใดนั้นเอง เธอพบว่าปีศาจร้ายกำลังดื่มน้ำในแม่น้ำจนแห้งเหือด ลิ้นจีจึงอธิษฐานต่อเทพธิดาเพื่อขอความช่วยเหลือ เทพธิดาปรากฏตัวพร้อมแสงสว่างจ้า เธอได้มอบพลังให้ลิ้นจี แต่พลังที่ยิ่งใหญ่มักมีภาระที่ใหญ่ยิ่ง โดยลิ้นจีต้องเสียสละตัวเองกลายเป็นแสงที่ไม่มีวันดับ ลิ้นจีไม่รอช้า เธอตัดสินใจเสียสละตัวเอง เพื่อใช้แสงสว่างในการสลายปีศาจตนนั้น และน้ำในแม่น้ำก็กลับมาไหลรินอีกครั้ง ชาวบ้านจึงตั้งชื่อแม่น้ำนี้ว่า แม่น้ำแห่งแสง เพื่อรำลึกถึงความเสียสละของลินจี และเล่าตำนานนี้ให้ลูกหลานฟังเพื่อระลึกถึงพลังแห่งความดี และเสียสละเพื่อคนส่วนใหญ่